โอเค
อ่ะ นี่เริ่มเลยวันเกิด
แม่ค่ะวันนี้วันเกิด ตอนเช้าไปทำบุญมาด้วย
ทำบุญค่ะทำบุญอ่าเลี้ยงอาหารกลางวันน้องเมาอะไรยังก็เมาอันรถรถก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีอ่าน้ำหวาน อ่าแล้วก็ขนมอืมแต่คือเขาก็ศึกษาแบบว่าคุณครูแบบเด็กน้อยอยากกินหยังจังซี่นะคะคือเขา ศึกษาก่อนคือว่า คุณคุณครูก็บอกว่าคือนมนี่บ่ต้องเพราะว่าเพิ่นมีไปแล้วจังซี่นะเอาที่แบบว่าเน้นเน้นๆเลยว่าเด็กน้อยอยากกินหยังจังซี่นะแม่นอ่าพอทำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วผอก็มากระซิบว่ามีอีกโรงเรียนหนึ่งที่แบบไฟไหม้อ่าอยู่ใกล้ๆกันก็เลยอ่า เอฟ ซี ก็ สมทบซอยแล้วก็ไปไปซอยเพิ่นไปให้กำลังใจเด็กๆแล้วก็คุณครูค่ะ
ทำไมปีนี้แม่ถึงอยากจะทำบุญกับเด็กอะ
ที่จริงก็ทำทุกปีค่ะทำทุกปีแต่แต่ปีปีที่ผ่านมาคือทำทุกปีคือจะไปเลี้ยงอาหารกลางวัน อ่าน้องนักเรียนที่บ้านที่โรงเรียนโคกเกาะหินเหล็กไฟอันนี้คือทำทุกปีตั้งแต่แม่เทพแม่เทพอยู่แล้วนะคะแต่ปีนี้คือเรามีงานวันที่เจ็ดแล้วตอนแรกว่าจะกลับไป จัดเล็กๆที่บ้านยโสแต่ว่า มันไก่แห้งกว่าจิกลับไปฮอดบ้านมันก็จิไก่นั่นสินะก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเคยมาสุบรรณฮอก็เลยคุยกับพี่เก่งพี่เก่งสุบรรณฮอก็น่ารักอะไรเงี้ยก็มา ใช้บริการของพี่เก่งที่สุบรรณฮอในราคาที่เป็นกันเองค่ะ เอฟ ซี ก็เรียกร้องว่าอุ้ยแม่อยากให้มาจัดอยู่อันกรุงเทพอืมก็ก็เลยมาค่ะแม่
อืมวันเกิดปีนี้แม่เห็นว่าให้ของขวัญตัวเองชิ้นใหญ่เหมือนกัน
ใช่เป็นรถในฝันค่ะแต่ว่าก็คือ ที่จริงนะชอบรถแบบคันใหญ่ๆอ่ารถคันใหญ่ๆถ้าเป็นรถเก๋งอะไรคือเราเราเราไม่ไม่ค่อยชอบเพราะว่าบ้านเราอยู่บ้านนอกเวลาที่แบบหลุมมันเยอะอะไรเงี้ยบ้านเขามันหลุมหลายก็เลยชอบรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
ปีนี้แม่ก็ซื้อเห็นว่า รถสองคันเลยนะของ
ใช่อันนั้นก็คือให้ให้ครอบครัวให้ลูกอ่าที่จะแบบไปทำกิจกรรมไปเที่ยวไปโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย
กลัวไหมแบบว่าเอ้ยหลายคนมองว่าอุ้ยแม่จะไหวไหมอะไรเงี้ยแบบผู้หญิงตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องไหวค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ต้องคำนวณไว้แล้วว่าเราไหวไหมอ่าเราเราเราคิดว่าเราไหวเดือนเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราซื้ออะไรเราต้องคิดอยู่แล้วว่า เฮ้ยเราทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
นอกจากรถแม่แบบมองอะไรไว้อีกไหมคะที่แบบอยากได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี ไม่บอก <laughs>
<laughs> แบบใหญ่กว่ารถไหมคะ
ต้องใหญ่กว่ารถสิอ่
เอ
เออต้อง
า
อ
แน่แน่
อ่าแต่ก็คือต้องอ่าขอเวลาทำงานก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าพรรษาแต่เราก็
<laughs> อืม
ขายของอยู่แล้วขายของออนไลน์ขายดีมากช่วงนี้ขายดีมาก
อืม
ใช่ขายปังๆ
เป็นอะไรบ้างคะแม่ที่แบบขาย
เป็นอาหารเสริมค่ะเป็นอ่าไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้คอลลาเจนแล้วก็โลชั่น
อืม
โลชั่นขายดีมากแล้วก็ แป้งแป้งคิโอค่ะแต่อ่าดีท็อกคอลลาเจนคือเราขายอยู่แล้วเราขายมาหลายปีแล้วก็จะมีลูกค้าประจำลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าอะไรเงี้ยใช่
อ่าแม่ไปบวชมาเป็นไงบ้างแบบทำไมถึงตัดสินใจที่จะไปอ่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมคะแม่
อืม ที่จริงเคยเคยไปปฏิบัติธรรมเมื่อหกหกเจ็ดปีที่แล้วเราเคยไงเราเคยทำแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเนาะเราจะไปปฏิบัติได้ไหมแหละแต่เราเคยไปแล้วตั้งแต่เจ็ดหกเจ็ดปีแล้วทีนี้มันมีวันหนึ่งที่นี่ลุยเขาเอ่ยเขาบอกว่าแม่แม่ต้อมบนไว้บนไว้บ้านเขาคือว่าขอไว้ตอนที่นี่ลุยประสบอุบัติเหตุขาหักอ่าเหมือนเหมือนจะแบบไม่รอดอย่างเงี้ยแม่แม่แม่ต้อมก็เลยอ่าบนบนว่าถ้าลูกหายอ่ะอ่าจะไปบวชให้เจ็ดวันก็คือผ่านมานี่ลุยก็ไม่ไม่แข็งแรงเนาะ
อืม
ก็นางก็เลยบอกว่าเหมือนช่วงเนี้ยเจ็บป่วยบ่อยอะไรเงี้ยนางก็เลยคิดว่าแม่ก็อยากให้ไปบวชหรือว่าเรายังไม่ไปทำในสิ่งที่เราขออะไรเงี้ยนี่ลุยก็เลยพูดบอกว่าหลังวันเกิดฉันจะไปบวชนะเอ้าไปวันไหนฉันไปด้วยสิเหมือนเราขอเพื่อนไปด้วยอ่าแล้วบอกว่าฉันไปด้วยสิก็คือเราเคยทำเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็เลยตอนแรกว่าจะไปเชียงรายพอดีมันมีงานเข้ามาวันที่เจ็ดเราก็เลยเลือกที่จะไปวัดใกล้ๆบ้านก็ปรากฏว่าก็ไปไปคือแบบดีมากวัดด่านวัดด่านพระอินทร์ที่มุกดาหารนะคะซึ่งเราไปเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องคือสายมูอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยอ่ะอ่ะเราก็มีบ้างแต่แต่เราไม่ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็เรื่องพญานาคเราก็เชื่ออยู่นะแต่เราไม่ได้แบบ
มูเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
อืมไม่ได้มูเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราบางทีเห็นร่างทรงอะไรเงี้ยเรามองว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเล่นละครอะไรเงี้ยแต่พอเราไปสัมผัสจริงๆอ่ะเฮ้ยคือเราขนลุกอ่ะคือเราเจอกับกับตัวเองอ่าเวลาที่พระอาจารย์ทักเราหรือว่าอ่าอาอาจารย์เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมอาจารย์รู้อ่ะทั้งที่
ในสิ่งที่เราไม่เคยบอกใคร
ไม่เคยบอกใครอย่างเงี้ยเหมือนรถเนี่ยรถไปจองนี่ลุยก็ไม่รู้เพื่อนสนิทเราไม่รู้เลยเราไปแอบจองจองเงียบๆคนเดียว
อืม
แล้วทีเนี้ยพระอาจารย์ทักบอกว่ามึงอยากได้รถใช่ไหมมึงจะเอารถเหรออะไรเงี้ยที่ตกใจแบบว่าเฮ้ยทำไมรู้ไม่เคยบอกใครอย่างเงี้ยนี่ลุยกับต้อมก็นั่งฟังเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่จริงหรอก
เพิ่งซื้ออพาร์ตไป
มันจะไปเอารถอะไรมันเพิ่งออกมาอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วพระอาจารย์คือพูดพูดทุกอย่างออกมาคือเฮ้ย
ตรงหมดเลย
แล้วใช่ค่ะมันตรงแล้วมันขนลุกแล้วแบบเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยรู้สึกว่าเราศรัทธาเราศรัทธาอันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อเนาะอ่าแต่ที่ไปปฏิบัติคือคือดีมาก
อืม
เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราออกมาแล้วเรารู้สึกเย็นขึ้นนิ่งขึ้นจากที่เราเออจะนิ่งอยู่แล้วแต่แต่ก็นิ่งมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราไปเห็นคอมเมนต์ที่ที่ว่าให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงก็ไม่ค่อยดูอยู่แล้วแต่แต่ถ้าเราแบบแอบอ่าอาจจะแบบเผื่อไปเห็นหรือบางทีแฟนคลับแคปมาน้องแพรวเห็นหรือยังอะไรเงี้ยที่จริงเราก็อยากบอกว่าไม่ต้องแคปอะไรมาหรอกอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแฟนคลับเขาก็เป็นห่วงอะไรเขาทักทักมาน้องแพรวเห็นหรือยังข่าวนี้หรือว่าคอมเมนต์นี้คือแต่แต่ก่อนถ้าเราเห็นเห็นอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบ เงี้ยแต่แต่แต่หลังจากไปบวชมาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
อืม คือแบบ
เราปลงมากขึ้นใช่ไหมแม่
ปลงแล้วก็ยิ้มอ่ะ ยิ้มให้รู้สึกว่า ใช่ค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ มันมีเหตุและผลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอย่างเงี้ย เหมือนพระอาจารย์ท่านสอนดีมากและพูดเนี่ย พูดแล้วทำให้เราคิดตาม แล้วแล้วมันก็เป็นความจริงอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์พูดอย่างเงี้ยพออาจารย์บอกอาจารย์สอนแบบเนี้ยนะ ให้ให้ปฏิบัติแบบนี้นะพอเราทำอ่ะ เฮ้ยมันได้ผล และเรามีความสุขมากขึ้น
อืม
ไปปฏิบัติธรรมสามวันออกมารู้สึกมีความสุขมาก
อืมแม่ขนาดแบบในขณะที่เราไปปฏิบัติธรรมก็ยังมีคนแบบกลุ่มคนบาปเนาะตามแซะตามอะไรอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืมแบบแม่รู้สึกไงบ้างแบบเขาก็ยังไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ก็ทำ <laughs> ก็ ก็ถ้าแบบอ่าถ้าคุณมีความสุขก็ทำไป
อืม
แต่เราก็ก็ก็อยู่ของเราแบบนี้เราก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงก็ทำบุญไปให้นะ
อืม
จริงๆอันนี้คือกรวดน้ำให้ให้กรวดน้ำให้จริงๆแผ่เมตตาให้สำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ชอบเราหรือคิดไม่ดีกับเราเงี้ยแล้วก็แผ่แผ่เมตตาให้
แผ่เมตตาเลยเหรอแม่
มันเหมือนกับ เหมือนเรารู้สึกว่าเรา อภัยอ่ะ เรารู้สึกเรามองว่าเออไม่เป็นไรนะฉันอภัยให้เธอนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกรวดน้ำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ
อืม
ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันสบายใจดีอ่ะใช่ค่ะรู้สึกดีแต่ถ้าใครที่แบบคิดไม่ดีหรือว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็ปล่อยเขาไปมันไม่ใช่ความทุกข์ของเรามันอาจจะเป็นความทุกข์ของเขาใช่ใช่
แม่หลังจากวันเกิดเนาะก็จะไป ทัวร์
อ่าใช
ยุโรปคอนเสิร์ตหลายป่ระเทศเลยยังไงบ้างแม่อัปเดตนิดนึง
ใช่ค่ะ ที่จริงไม่ได้มีความคิดเลยว่าจะได้ไปแต่ว่าที่จริงอ่ะเราก็เคยไปแล้วแหละอ่าตอนกลับไปกับพี่เด่นชัยใช่ไหม ก็คือ ก็มีคนติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยมาก็ก็มาเจอเรื่องดราม่า
อืม
ก็เลยแบบอ่าก็ก็เลยเบรกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบมาพี่เอร้านตำนานคนอีสานต้องขอบคุณพี่เอด้วยนะคะที่แบบว่าไปเที่ยวไหมอะไรเงี้ยแพรไปเที่ยวไหมไปค่ะ เอ้ยฉันไม่ไม่บอกเธอเลยว่าเธอฉันจะพาเธอไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยไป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 ไหนก็ได้เออขอให้แบบสบายใจอะไรเงี้ยแต่พอพอเราบอกว่าเราจะไปเที่ยวใช่ไหมก็มีแฟนคลับ เขาก็ติดต่อมาหาพี่เอบอกว่าพี่อยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับน้องแพรวได้ไหมพี่พี่ชอบพี่ให้อยากให้กำลังใจเขาพี่อยากเชิญเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะมีแฟนคลับเป็นกลุ่มที่เขารวมตัวกันรวมตัวกันที่จะจัดงานต้อนรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็จัดเป็นคอนเสิร์ตแพรวๆ
อืม
แล้วใครอยากมาร่วมก็อาจจะมีขายบัตรอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมจอยๆกันเงี้ยหุ้ยดีอ่ะ ก็มีแปดอ่ะ
อืม
แปดคอนเสิร์ตมีมีแปดงานที่ที่เราที่เราจะไป
มีประเทศไหนบ้างครับแม่แบบแฟนๆจะได้ติดตาม
เอ่อฮอลแลนด์ที่จำได้นะฮอลแลนด์สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันเดนมาร์กเบลเยียม ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ประมาณ
แล้วก็นอกนอกจากนั้นเราก็ไปเที่ยวค่ะก็จะมีไปเที่ยว ที่ไหนบ้างก็ก็แล้วแต่พี่เอแกจะพาไปค่ะก็ถือเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีๆก็คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมี
อืม เรื่องราวดี
แต่สิ่งดีๆใช
อะไรดีๆมันเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนไหมแม่ที่แบบเราเจออะไรมาหนักมากอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เจอแต่เรื่องดีๆแล้ว
่ใช่ค่ะ ก็ก็ก็รู้สึกว่าดีเริ่มดีขึ้นแต่พระอาจารย์บอกว่า อ่า มึงมึงเจอหนักหรือยังอะไรเงี้ยให้มันหนักเลย <laughs> อาจารย์ก็พูดดีนะให้มันหนักเลยให้มันหนักที่สุดเลยไอ้บอกเงี้ยถ้าไม่เห็นทุกข์ก็จะไม่เห็นสุข นี่อาจารย์พูดอย่างเงี้ยเลยอ่า คืออาจารย์พูดดีมากบอกว่ามึงเห็นไหมพระพุทธเจ้า
อืม
อ่าขนาดพระพุทธเจ้ายังไม่พ้นคำนินทาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ขอกล่าวถึงเนาะเหมือนพระอาจารย์ท่านสอนแล้วเราเราก็เออใช่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคอ่ะพอเราเราฟังแล้วเรารู้สึกว่า กำลังใจแล้วก็ มันมันสุขใจอ่ะมันมีความสุขแล้วก็ทำให้เราเย็นเย็นขึ้นจริงๆค่ะแล้วก็ใครที่คือฟังแล้วเนาะอยากไปอยากไปปฏิบัติธรรมอะไรก็ลองดูนะคะใครที่กำลังเครียดหรือมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ก็ลองลอง ลองดูค่ะ
แม่แพรวคะอยากจะเขาเรียกว่าอะไรวันนี้เนาะเป็นถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งที่ผ่านมาอยากจะขอบคุณอะไรตัวเองบ้างในปีที่แล้วค่อนข้าง drama จะหนักมากเลยนะวันนี้แบบก้าวผ่านอายุแบบสามสิบห้ามาแล้วเป็นสามสิบหกแล้วแม่
อ่าใช่ก็อ่ะอันดับแรกคือต้องขอบขอบคุณตัวเรานี่แหละเนาะขอบคุณตัวเราเองที่
เออ
เข้มแข็งอืมผ่านมันมาได้ก็อันดับแรกเลยคือเราต้องยอมรับความจริงทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะเพราะตัวเราเองนี่แหละอ่าเราเราไม่ต้องไปโทษใครเลยคือเพราะตัวเราเองนี่แหละอ่า เราต้องยอมรับความจริงว่าอะไรมันมันเกิดขึ้นแล้วเพราะอะไรเออโอเค แล้วก็มีสติแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็ต้องขอบคุณตัวตัวเราเองมากๆเลยที่ผ่านพ้นมันมาได้แล้วก็ประคับประคองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกอ่า
อืม
ครอบครัวแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่เคียงข้างนะคะอยู่เคียงข้างกันมาตลอดให้กำลังใจกันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณเรื่องราวทุกอย่าง ทั้งเรื่องไม่ดีทั้งเรื่องดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้เรา เข้มแข็งเหมือนมันเป็นภูมิคุ้มกันให้เรา ให้เราได้เจอให้เราได้พบให้เราได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเจอสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยเจอดราม่าที่มันหนักขนาดนี้แต่เราก็ได้เจอ และเราได้รู้วิธีวิธีการรับมือกับมันแล้วกำจัดมันยังไง อย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้อยู่ทุกๆวันเนี้ย ผ่านมันมาก็ถือว่า ล้มลุกคลุกคลานมาแต่ก็กลับมายืนได้เหมือนเดิมก็ ขอบคุณมากๆค่ะใช่
แม่แพรวอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอ่าลูก
เรื่องโรงเรียนนะคะแม่แพร
อ่าเรื่องโรงเรียนเลิก
ค่ะ
ตอนก่อนหน้านี้ที่แม่พอออกมาให้สัมภาษณ์ว่าน้องนาริตะเรียนที่ลำลูกกา
ใช่
อ่าที่กรุงเทพ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนฝั่งพ่อเขาก็จะออกมาไลฟ์สดบอกว่าก็แล้วแต่เลยอย่างเงี้ยแบบคนก็เลยแบบเอาอีกแล้วอะไรเงี้ยประชดกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ค่ะก็ไม่เรื่องลูกไม่อยากให้มีดราม่าเนาะเราอ่า
แล้วก็วางแผนไว้หมดแล้วเนาะ
ใช่เราอยากอืมอยากกอดลูกเราไว้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าดราม่าเลยนะขอร้องเรื่องเรื่องลูกเนาะ
ไม่อยากให้
ใช่ไม่อยากให้ไปแตะลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอะเรารับได้แล้วเราเจอมาเยอะ คือเราวางแผนไว้แล้วในเรื่องของของลูกอ่ากับพ่อเขาเราก็คุยกันแล้ว ถึงจะอะไรยังไงก็ตามเราคุยแล้วในแชทใน คุยในคลิปอะไรคือเราคุยกันหมดแล้วเพราะฉะนั้น ขอให้มันเป็นเรื่องของครอบครัวเถอะ
อืม
อืม อย่าคิดแทน อย่าตัดสินใจแทน เพราะว่ายังไงคนเป็นแม่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้ว อืม หนูก็เชื่อมั่นในตัวหนูว่าหนูจะนำพาลูกไปในทางที่ดี
อืม
ค่ะ แล้วก็หาที่เรียนดีๆให้เขา ใช่
แล้ว
แล้วก็ในเรื่องของค่าเทอม ในเรื่องของค่าใช้จ่ายแพรวก็มีปรึกษากับพ่อเขาแล้วว่า อ่า เราไหวกันเท่าไหร่ ค่าเทอมต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คุยกัน
อืม
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังยังไม่สรุปว่าโรงเรียนไหน ค่ะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ที่อาจที่จะไปสรุป
อืมแต่เป็นโรงเรียนแบบว่าระดับนานาชาติ
ค่ะ
อินเตอร์
อินเตอร์
ก็ก็นานาชาติอินเตอร์หรืออาจจะ อ่าเอกชน
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดู น่าจะแถวนี้แหละแถวรังสิตปทุมนี่แหละค่ะ
อ่า แม่แพรวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมองอนาคตของลูกทั้งสองไว้ยังไงบ้างคะแบบ อยากให้เขาเติบโตไปมีทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอาตามเขาเลยเขาชอบอะไร แต่นาริตะนี่ดูแล้วเขาชอบกิจกรรม
อืม
อ่าเพราะว่าหนูรู้ไหมว่าวันหยุดนะแม่จะพาหนูไปเรียนเต้นนะเหรอคะ แล้วแม่จะไปเฝ้าหนูไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาน่ารักเขาแบบเนี่ย แล้วตอนแรกบอกว่าแม่จะย้ายโรงเรียนให้หนูร้องไห้ แม่หนูไม่ไปนะหนูคิดถึงเพื่อน อันนี้เขาพูดเลยบอกว่าเขาไม่ไปเขาคิดถึงเพื่อน แล้วแล้ววันเนี้ยนั่งคุย มีโอกาสนั่งคุยกับลูก ไปทำบุญมาเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เลยแบบ แม่ขอคุยกับหนูหน่อย มานั่งคุยโซฟากับลูกสองคนแล้วว่า หนูรู้ไหมแม่จะให้หนูมาเรียนแถวนี้นะลูก อ่า หนูฟังแม่ก่อนนะ คือนาริตะเขารู้เรื่อง แล้วเขาจะนั่งฟัง แม่อยากให้หนูมีอนาคตที่ดี และแม่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหนู อ่า หนูมาเรียนที่เนี่ย เพื่อนเยอะกว่าที่นั่นอีกอะไรเงี้ย เราเหมือนทำให้ลูกรู้สึกว่า อ่า จะได้ไม่เหงาอะไรเงี้ย แล้วเรียนที่นี่นะ หนูจะได้เรียนเต้นด้วย เรียนร้องเพลงด้วย เรียนดนตรีด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ฟัง มันดีไหมลูกอ่ะดีค่ะ แล้วหนู แล้วแล้วแล้วหนูคิดถึงเพื่อนไหมล่ะ คิดถึงคิดถึงกิมกอย เพื่อนเขากิมกอย หนูคิดถึงกิมกอย ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่พาไปเยี่ยมเพื่อนอะไรเงี้ย โอเคไหม วันเนี้ยไม่ร้องไห้เลย คือปกติถ้าพูดเรื่องว่าย้ายโรงเรียนนางจะร้องไห้เลย แล้วจะกอดบอกว่าแม่หนูไม่ไปแล้วร้องไห้เลย แล้วบางทีแอบคุยกับป้า ไม่ได้เอ่ยว่าย้ายโรงเรียน นางได้ยินนางได้ยินว่า คำคำว่าโรงเรียนแค่นั้นแหละ ไม่ได้บอกว่าจะย้ายหรืออะไร นางวิ่งมากอดแล้วร้องไห้แม่หนูไม่ย้ายโรงเรียน แต่วันนี้น้องมีเหตุผลมากแล้วเราคุยกับเขา อืมเขาก็โอเค เขาบอกว่าได้ค่ะ
อืมก็คือเหมือนว่าป้ากับลุงก็จะมาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็มาดูแลน้องที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ป้ากับลุงก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่เลย แต่ลุงก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะมีงานค่ะ มีงาน แต่แพรก็ plan ไว้แล้วแหละว่าจะให้ป้ากับลุงทำอะไร ซึ่งถ้าถ้าป้ากับลุงมาอยู่เขาจะมองว่าไร้สาระหรือเปล่าเขามาอยู่ แล้วน้องต้องมาดูแลเขาต้องหาเงินมา support เขาด้วยอะไรเงี้ย คือป้ากับลุงเขาเคยทำงาน แล้วเขา เขาก็กังวลว่าเราจะรับผิดชอบคนเดียวไหวเหรออะไรอย่างเงี้ย
เราก็มองธุรกิจไว้แล้วใช่ไหม
ใช่เราก็มองไว้แล้วว่าจะให้ป้าทำอะไรจะให้ลุงทำอะไร แต่ต้องให้คอยเขาค่อยๆทำอืม
อืม
เพราะว่าเขาอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ มาใหม่ ๆ ก็ยังอาจจะ พาเขาเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างยโสกับบ้านกับกับอ่าปทุมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าแต่เขาเพื่อนเพื่อนที่ ยโสก็ใจหายว่าแบบว่าเอ้ยจะไปจริงๆเหรออะไรเงี้ยแต่ก็โอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปก็ไปเจอกันอยู่ดีแหละอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ป้ากับลุงเขาไม่เคยมาอยู่ในเมืองแบบเนี้ยเขาแต่เขาทำได้เพื่อหลาน
อ่า อืม อืม อืม
เขาบอกว่าเขาไม่อยากไปหรอกเอาจริงๆแต่ถ้าหลานอยู่ไหนเขาก็ไปได้หมด
อืมเอ๊ะของขวัญชิ้นใหญ่ที่ว่านี่จะ
อืมใช่
ซื้อบ้านหลังใหม่ให้ลูกสองคนไหมนะ
เนี่ย รอติดตามรอติดตามยังไม่สรุปเพราะว่ามันยังไม่แน่ชัดอย่างเงี้ยค่ะเราขอให้มันชัวร์ก่อน
อืม อืมแต่ก็อยากให้ลูกได้แบบอยู่สุขสบายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แต่ที่จริงเรามีบ้านอยู่แล้วที่ลำลูกกาที่ปทุมอยู่แล้วค่ะแต่ก็ก็ดูก่อนดูกำลังเราด้วยดูแนวโน้มในเรื่องของธุรกิจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืมอ่ะ
อืม
สุดท้ายให้แม่แฟนอ่าแม่แพรฝากเนาะกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นทัวร์ยุโรปแล้วก็ฝากขอบคุณกำลังใจหน่อยค่ะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ยังทำแสงทองสัญจรให้ให้ครบให้ครบบ้านนักร้องทุกคนแต่ถ้ามันไม่ครบเพราะว่าเราต้องไปยุโรป
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเก็บตกทีหลังนะคะเพราะว่าแม่แม่แฟนคลับก็อยากเห็นบ้านแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าเดี๋ยวจะทำให้ให้จบให้ครบแน่นอนแล้วก็ถ้ามีแฟนคลับท่านไหนที่อยากให้เราไป อ่าแล้วเดี๋ยวเราทำอัสัญจรบ้านแฟนคลับอย่างนี้ด้วยแต่ขอให้แบบถ้าเข้ามาคุยกันว่าอะไรยังไงเนาะถ้ามีโอกาสก็คือไปแน่นอนนะคะแล้วก็ขอฝากฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดวงนี้คือน่าจะเป็นต้นเดือนตุลาคมปีนี้จะไปเปิดฤดูกาลที่บ้านน้องเพลงพิมรดา
เออยิ่งใหญ่อลังการไหมแม่วางแผนไว้ยังไงบ้างกี่ล้านปีนี้
เนี่ย อุ้ยตอนนี้คือตัดชุดไว้แบบตอนนี้คือหมดเงินเป็นล้านแล้วกับเรื่องชุดและเรื่องโชว์
อืม
แต่คือซุ่มๆกันไว้อะค่ะซุ่มๆกันไว้แต่เราเราแบบเราทุ่มไปแล้วอ่าแล้วก็หลังหลังไอ้ก่อนที่จะไปยุโรปเราก็จะซ้อมซ้อมกันไว้เลยในเรื่องของโชว์ใหม่เพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากติดตามด้วยรับรองว่า เราจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถดีไม่ดีก็แล้วแต่แฟนคลับจะพิจารณาและตัดสินแต่แน่นอนว่าเราจะทำให้ดีที่สุดไม่อยากให้แฟนคลับต้องผิดหวังกับผลงานของเราแน่นอนค่ะ ค่ะ
โอเคน้องแพรขอบคุณค่ะ
ค่ะ